แต่อุ้มศพออกเนี่ยเพิ่งมีที่นี่นะ ใช่ไหม ไอ้อุ้มศพออกเนี่ย หรือเอาอุ้มศพไปซ่อนเนี่ยตอนแรกปกติเนี่ยถ้าเล่นที่วัดเนี่ยจะมีอุ้มแค่ไปหลังบ้าน
ดูชื่อ
เอาจริงๆ หลังบ้านเข้าใจป่ะอุ้มศพออกเนี่ยไปแค่หลังบ้านก็คือหลังไฟท้ายไฟท้ายไฟอย่างเงี้ยจบแต่อุ้มศพออกไปไกลๆเนี่ยกูไม่เคยเห็นกูเพิ่งเคยเห็นที่นี่
สวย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 
ถ้าอุ้มขึ้นรถกูเพิ่งเคยเห็นที่นี่ เอาจริงๆอันนี้จริงๆ ไอ้อุ้มศพออกนี่กูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อุ้มศพออกจากไฟไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับมาไฟอะไรอย่างเงี้ย
โฮปเข้าคุกช่วยรีวายหน่อยโฮป
ไม่เกี่ยวกับ GPS มันเกี่ยวกับตอนไฟ วัดมีจีดำโอเค วัดทำมาสักพักแล้วนะอ๋อใช่เหรออุ้มศพออกเหรอ อุ้มศพไปทิ้งเลยนะ แต่ตอนพี่เล่นวัดก็แค่ท้ายไฟไม่ใช่เหรอวะ
ใครเกมเขาไอ้โคเคนวะใต้เขาโคเคนอะ
เราใช่มันเหมือนต้องใครคิดหรอกกูก็พูดไปเรื่อยๆกูก็พูดตามที่กูเห็นนะ กูก็พูดตามที่กูเห็นกูอาจจะพูดผิดบ้างกูไม่รู้เพราะกูก็ เอาอีกละกูผิดอีกละ เอา แล้วกูผิดไปว่าที่กูเพิ่งเห็นที่นี่กูพูดผิดไปกูก็พูดตามที่แบบ กูเพิ่งเห็นเนี่ยอะกูไม่รู้ว่าซิกที่ทำก่อนหรือใครแต่กูเพิ่งเห็นนะอะกูก็ไม่ได้บอกว่ากูเป็นอะไรกูแค่บอกว่ากูเพิ่งรู้กูเพิ่งเห็นเนี่ยเอา กูเพิ่งเห็นนะถามกูกูเพิ่งเห็นนะกูจะแล้วเนี่ย ใช่สิวัดไม่ใช่น้องรักพี่ไงกูแบนนะไอ้เหี้ย
แล้วหลักหน่วยแล้วเพื่อนหลักหน่วยแล้วใจเย็นๆนิ่งๆนิ่งๆ
กูแบนนะไอ้เหี้ย กูยังไม่แบน อันนี้มึงแรงนะไอ้สัตว์วัดไม่ใช่น้องรักเนี่ยกูจะถีบหน้าให้ส้นตีน นี่ปากหมานะมึงไอสัตว์นี่ชอบโอซีเหี้ยนี่ ไอสัตว์จะมาเมืองไหนน้อยใจ กูแค่พูดตามที่กูเห็นเฉยๆกูผิดตรงไหนนี่ ซิกซิกตีเดมอนเฮดแล้วไฟสองเดมอนเฮดเลยทำเอาก็ช่างมันเถอะ กูก็พูดตามแบบตามที่กูคิดออกแล้วกูก็พูดตามแบบ ในความเห็นของกูอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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 
คือมันไม่ใช่แบบ มันก็แย้งกันได้อะไรกันได้แหละแต่ก็มันก็ต้องเข้าใจพี่ว่าพี่พูดพี่ไม่ได้มีเวลาดูแบบซิกซิกกับ Diamond Head Fight กันหรอกพี่ก็ดู พี่ก็ทำงานทำการพอพี่มาเจอที่นี่พี่ก็งงไงก็แค่นั้นเองกูแค่สงสัย จริงๆคุมเสาสี่กูก็เพิ่งเคยเจอที่นี่อะไรอย่างเงี้ยดักพาวกูก็เพิ่งเคยเจอ ประมาณนี้ดักพาวแต่มีบ้างที่วอตแต่น้อยอะไรประมาณเนี้ย พี่แบ่งเวลาไปทำงานยังไงครับพี่แบ่งอะไรล่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้แบ่งอะไรเลยกูน่าจะเนี่ย พี่เปาครับผมสอบถามM.2 ขึ้นไปดิสบ่อยมากเป็นเพราะอะไรเหรอครับแบบเวลาโหลด patch เกมปกติขึ้นดิสคืออะไรไม่เข้าใจ โง่ส้มคือ EMP ครับ ดูเอาฮามันต้องมานั่งประเปรียบเทียบเมืองอะไรหรอกกูก็คือกูเปรียบเทียบเมืองเนี่ยกูไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่านะกูแค่บอกว่าอะไรมันต่างกัน มึงช่วย ลำดับความคิดตัวเองนิดนึงว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ย ว่ามันต่างกันกูไม่เคยบอกว่าอะไรดีกว่าใคร รบกวน แยกโสตประสาทนิดนึง
หลักหน่วยนะใกล้นะเพื่อนใกล้นะเพื่อน
ไม่เคยเปรียบเทียบแต่ละเมืองแต่ละเมืองแต่ละหน่วยแต่ละอะไรเลย แค่เล่าให้ฟังเฉยๆอะผิดตรงไหนเนี่ย ก็มุมมองสปอนเซอร์ทั้ง3เมืองก็เล่าให้ฟังก็เล่าให้ฟัง ไม่เห็นผิดเลย อ่ะ5เมืองเลยก็ได้อะ ATK กับ SD อะ โอเค
รีวายรีวายงั้นรีวายเร็วหน่อยงั้นรีวายเร็วหน่อยงั้นรีวายเร็วเลย
แบนเลยแบนเลยพวกที่พูดแบบไม่แบบไอเนี้ยไม่เป็นไรหรอกว่าแบบ ที่คือที่กูพูดเนี่ย คือ ทำให้แบบทุกอย่างมัน soft ลงนะอันนี้พี่ต้องพูดก่อนนะ ให้ทุกอย่างมัน soft ลงไม่ต้องมาดราม่าเรื่อง Diamond Head เสียไม่ได้กันนะอันนี้พี่พูดนะพี่จะพูดพยายามเบี่ยงไปในพวกเราแต่พวกเราก็ ไม่ค่อยฟังพี่เปาก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนจะมองแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ ไม่พูดก็หาว่างอมพูดเยอะก็วิจารณ์ ให้กูพูดอะไรวะกูต้องขำตลอดทางหรือยังไงวะกูไม่เข้าใจ พูดน้อยพี่เปางอมเหรอพี่ <laughs> พูดเยอะไม่ใช่พี่เปามันต้องอย่างงู้นมันต้องอย่างนี้มันต้องอ้าวไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย โอ้ก็เล่าให้ฟัง กูก็งงถูกต้องไหมพูดเยอะก็เดี๋ยวหาว่าไม่พูดน้อยก็ไม่เหมือนเดิมกับแจ็คเหรอคุยไม่เหมือนเดิมเหรอพูดเยอะก็หาไปวิจารณ์มันก็เล่าให้ฟังก็เหมือนแชร์ให้ฟังว่าเล่นแล้วเป็นยังไงโอ้ สมัย4-6 ปีก่อนผมเห็น iHAVECPU ขาย CPU มือสองสภาพแจ่มแจ่มเยอะมากเดี๋ยวนี้ไม่ทำโมเดลธุรกิจนี้แล้วเหรอพี่ ถ้าการขายมือสองมันยังดีอยู่หรือว่ายัง work อยู่กูก็คงทำ ที่ไม่ทำก็คงไม่ work แค่นี้ แชทลำแบบนี้ผมละคิดถึงตอนพี่เป็นผอ.หมอเลยอ่ะแชทไม่มีลำเลยไอสัตว์ไม่มีคนดูไอ้เหี้ยนี่มึงจี้กูได้สัตว์ ชิบหายผอ.หมอคนดู180ไอสัตว์ใครจะมาลำกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งจี้ปมกูนะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย ไอสัตว์คนดู140บางวัน80ไอ้เหี้ยจะให้ลำยังไง ไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย เดี๋ยวก็เปิดโหมดสมาชิกบ้างละข่วยคนซับกู60คน ไอ้สัตว์ เปิดเฉพาะสมาชิกก็ว่าโอ้โหกูคุยกับใครอะคุยกับหำไอ้สัตว์ <laughs> อื่นก็เปิดโหมดเลยกูห้ามเปิดโหมดเลยกูก็อยากอ่านแชทอ่านเลย
สวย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 
เดี๋ยวก็ไปพักเล่าวันนี้เหนื่อย แชทลำผมแบบนี้ผมคิดถึงแต่พี่ไม่ stream เลยแชทเนี้ยคุย เดี๋ยวกูไม่ stream จริงแล้วมึงจะคิดถึงกูเอาตรงๆนะมึงจะคิดถึงกู จริง ถ้าแบบงอมมากๆก็ไม่ stream ก็
เอาไปคาตีต่อเอาไปคาตีต่อเอาไปคาตีต่อดิเอาไปคาตีต่อดิ
บ่นคิดถึงอีกอะเดี๋ยวก็มาร้องระงมกันอีกอะพี่เปาไม่ stream พี่เปาไม่เล่นแล้วเหรอ อยากนอนพี่เหลือน้อยมากเลยอะ
เออแล้วพี่
ทำลงเหรอ
<laughs> ต้องทำพี่ ไม่ทำมันไม่จบไงพี่
นี่เหลือเวลาน้อยมากเลยนะนับถอยหลังเลยนะ
มีความหวังพี่เชื่อผม
ความหวังเหี้ย
ทุกวินาทีมีค่าอ้าว
ความหวังอะไรเพื่อน
มึงพี่เข้าตัวไปมึงพี่ช่วยกูด้วยพี่มึงพี่
แล้วทำไมมึงไม่ห่อยมึงอ่ะ
พี่จะห่อพี่มันไร้ค่าเกิน
วาย น้องเอ้ย
เอาคนที่มีค่าเข้าตู้ดีกว่านะพี่
มึงก็ พูด จบออกมามันก็เป็นเกมมันก็แบบมันเป็นแค่แบบ มันก็เป็นน้องไงสำหรับ
<laughs>
ไปกำหมัดกัดฟันอะไรขนาดนั้น
พี่มันไม่เอาผมเลยอะ
เออเนี่ยเหรอ
ผมให้เกียรติทุกคนนะพี่แต่มันไม่เอาผมเลยอะ
แรงแค้นมัน ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ไม่คิดเยอะหรอก
จบก็จบพี่หมายถึงว่าถ้าจบก็จบเนี่ยไม่มีอะไร
จบอยู่แล้ว ทำไมพี่พูดเยอะจัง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 มึงโดนแบนเลยเฮียมึงก็พิมพ์เยอะจังเหมือนกันนั่นแหละไอสัตว์
ปืนนะ ของกัปตันปืนปะ อย่านัวอย่าเพิ่ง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 นัว
มึงโดนแบนเหมือนกัน มึงโดนแบนไปเลยไอ้เฮียมาพูดอยู่ได้พูดพิมพ์เยอะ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 มึงจะฝัดแต่เฮียมึงโดนแบนไปเลยสัตว์เนี่ยกูพูดเยอะกูพูดเยอะเอาดิเฮียมึงเจ็บนะกูพูดอยู่เลยสัตว์ทำไมกูพูดอยู่เลยเฮียเอาดิกูพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ยกูพูดบ้างด้วยสัตว์มาดิเฮียล้างกูดิสัตว์ไม่ได้กูจะคุยมันพิมพ์ไม่ได้มันโดนแบนไปดิสัตว์โง่
นิ่งนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยฟังเคสเพื่อ report หน่อย ฟังเคสเพื่อ report หน่อยฟังเคสเพื่อ report
ไอ้ชิบหาย ไอ้เฮีย พิมพ์ไม่ได้ร้องระงมอีกเฮียพิมพ์ไม่ได้ โจ๊กเกอร์ไอแฮกก็เฮียแล้ว เอ้ยน้องน้องพี่ต้องไปนะพี่ต้องไป
โอเคครับพี่
ต้องจากกันแล้ว
เดี๋ยวเจอกันนะพี่เดี๋ยวเจอกันหน้าตู้ครับเอ้ยหน้าจุดเออพี่
ฮะ โอเคน้อง ดักเหรอ
ดักครับพี่ดักดักดัก
ดักซ้าย
ถ้าโชคดีก็ไปเจอกันพี่ถ้าดักแล้วไม่เจอก็โชคดี
โอเคน้อง
ไม่เกิน5 ทีพี่ไม่เกิน5 ทีพี่เกต
5 ทีเฮีย ถ้าพี่ทำงาน OC พี่ทำงาน OC อยู่แล้วครับทำงาน OC อยู่แล้ว เหมือนกล้องเปียกช่างเหมือนกล้องเปียกเหรอไม่ใช่มันก็มีน้ำลายเยอะเหมือนกันนะเท่าที่ดูอ่ะ เออช่างมันเถอะ
ไปแทนไหมเข้าตู้แทนไหมไปสงสารปะไปแทนปะ เข้าตู้แทน
ทำไมพี่ปอไม่ใส่ถุงหูฟังคอมกูใส่แล้วกูไม่หล่อไง กูใส่หูฟังแบบครอบหูแล้วกูไม่หล่ออ่ะมันจะดูเหมือนคนอ้วนอ่ะมันใส่แล้วมันไม่หล่อไงก็ใส่
สวย
in-ear มันจะดูหล่อกว่า ตรงพอไหม โอ้ยเหี้ย
ไอ้เฮียดีโดนทุกวันเลยวะเฮียโดนทุกวันจริง
โอ้ยเออโอ้ แล้วกูต้องไปแล้วเนี่ยโอ้
ๆโง่เหมือนเดิมมึงเชื่อกูเดี๋ยวก็เจอมันดักตู้อ่ะเดี๋ยวก็เจอ ไอ้เหี้ยนี่ไปอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ไปรอบสองแล้ววันเนี้ยไอ้นี่สองรอบไปนะ
เรากูไปไม่ต้องพูดนะว่าไอ้เฮียเปาก็ไปแล้วนะไม่ต้องพูดนะ โอเคปะ
อะไรนะพี่
แบบตอนกูไปไม่ต้องพูดไอ้เปาไปแล้วเปาไปแล้วนะเปาไปแล้วนะไม่ต้องพูด
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มีครับพี่
โอเคน้องโอเคโอเคเว้นนึกว่าน้องเอ้ยเฮียเปาไปแล้วเฮียเปาไปแล้วเฮียเปาแล้วกูเอ๋ยสัตว์เนี่ย กลัวไงไปไหน นะเพื่อนเจอกันเพื่อน
ครับพี่
เพื่อนแจ็ค
ไอ้พี่เปาเขาบอกลาผมแล้วพี่เปาบอกลาผมแล้วพี่เปาบอกลาผมแล้ว
เจอกันเพื่อน
บอกมึงชุบเพื่อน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 มึงชุบ